บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ชุดที่ หกสิบสี่ เอี่ยม เอี่ยม เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อ เอื้ออาทร เอื้ออาทร แอ่ง แอ่ง โอบอ้อมอารี โอบอ้อมอารี โอบอุ้ม โอบอุ้ม โอรส โอรส โอรสา โอรสา โอละเฮ โอละเฮ โอ้โฮ โอ้โฮ